สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นป หก นะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนนะคะทดลองเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์นะคะจากในหน้า สามสิบ ใช่ไหมคะการหารแบบเอาเศษนะคะทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะคะซึ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขมีอยู่สองแบบนะคะเขาบอกว่านะเป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมโดย มีการสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ซึ่งในโปรแกรมภาษา Scratch มีคำสั่งโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขสองคำสั่งนะคะดังนี้ คำสั่งที่หนึ่งนะคะถ้าจุดๆๆๆเป็นจริงแล้วจุดๆๆนะคะนั่นก็คือคำสั่ง if จุดๆๆ then จุดๆๆนั่นเองนะคะถ้านะคะ if นั่นคือแปลว่าถ้านะคะถ้า และนักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ใส่เงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเงื่อนไข เป็นจริง then ก็คือเป็นจริงแล้วให้ทำให้ทำอะไรล่ะให้ทำคำสั่งที่ระบุในเงื่อนไขนั้นนะคะนั่นคือคำสั่งที่หนึ่งถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้วให้ทำเงื่อนไขนี้นะคะแล้วก็จะหลุดจากเงื่อนไขนั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะกรณีเงื่อนไขนะคะครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ถ้าครูให้เงื่อนไขว่าถ้าวันนี้ฝนตก แล้ว เราจะไม่ซักผ้า นะคะอันนี้คือเงื่อนไขนะคะเหตุการณ์เงื่อนไขตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างนะคะหรือจะเป็นถ้า วันนี้แดดออก เราจะซักผ้า นะคะ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขในแบบแรกนะคะคือถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้วจุดๆๆเป็นการสั่งให้ทำในกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริงนะคะถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงเราจะไม่ต้องทำอะไรนะคะในเงื่อนไขนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเงื่อนไขที่สองนะคะถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้วจุดๆๆถ้าไม่จริงแล้วจุดๆๆนะคะ ในที่นี้ก็คือถ้าเงื่อนไขเมื่อเราตรวจสอบและเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำในส่วนนี้ถ้าไม่เป็นจริงให้ทำอีกส่วนหนึ่งนะคะมันจะแตกต่างจากส่วนที่หนึ่งนะคะมันจะแตกต่างจากการเขียนเงื่อนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขแบบที่หนึ่งเมื่อตะกี้นะคะ ในการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขในส่วนที่สองนะคะจะเป็น if จุดๆ then จุดๆ else จุดๆนะคะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆในภาษาคอมพิวเตอร์ว่า if then else นั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่มี else เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะจะสังเกตว่าเราจะต้องมีการสั่งให้ทำในกรณีที่เงื่อนไขนั้นไม่เป็นจริงนะคะถ้า if then อย่างเดียวคือ สั่งให้ทำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้ามี if then else นะคะ ฉะนั้นจะต้องมีคำสั่งให้ทำ ทั้งเป็นจริงและไม่เป็นจริงนะคะ ในการตรวจสอบเงื่อนไขนี้นะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้แดดออก เราจะซักผ้า แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ เราจะไม่ซักผ้า นั่นก็คือ if วันนี้แดดออก then เราจะซักผ้า else เราจะไม่ซักผ้านั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะที่เราจะมาศึกษาการเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมที่มีการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าปูต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบคะแนนสอบว่าสอบผ่านหรือไม่ โดยมีเงื่อนไขว่าจะสอบผ่านก็ต่อเมื่อต้องได้คะแนนครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็มนะคะ ครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็มถึงจะสอบผ่านนะคะะทีนี้เรามาดูนะคะหน้า สามสิบสี่นะคะหนังสือเรียนหน้า สามสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นนะคะครูอยากจะให้นักเรียนนะคะแก้ไขนะคะตรงข้อความตรงนี้นะคะ เส้นทางที่ใช่กับไม่ใช่นะคะครูขอเปลี่ยนนะคะ จาก เส้นทางที่ใช่นะคะให้นักเรียนเขียนเป็นไม่ใช่นะคะส่วนเส้นทางที่ไม่ใช่ให้นักเรียนแก้นะคะเป็นเส้นทางว่าใช่นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมีการออกแบบโปรแกรมก่อนนะคะโดยการเขียนเป็นผังงานนะคะการออกแบบโปรแกรมนะคะเขียนผังงาน เขาบอกว่าเริ่มต้นนะคะ จะต้องรับค่าคะแนนเต็มและเก็บลงในตัวแปร full underscore score นะคะ full ขีดล่าง score นั่นก็คือคะแนนเต็มนะคะสังเกตว่าเรามีหนึ่งตัวแปรและที่เราจะต้องสร้างถูกไหมคะอ่าต่อไปรับค่าคะแนนที่ได้และเก็บลงในตัวแปร score นะคะมีอีกหนึ่งตัวแปรเข้ามาเกี่ยวแล้วนะคะนั่นคือตัวแปร score นะคะ อ่าต่อไปเมื่อเรารับค่าคะแนนเต็มเข้ามาแล้ว รับค่าคะแนนที่ได้เข้ามาแล้ว เราจะมีการตรวจสอบนะคะตรวจสอบอย่างมีเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือว่า คะแนนที่ได้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับนะคะสัญลักษณ์นี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะคะมากกว่าหรือเท่ากับคะแนนเต็มหารสอง ถ้าใช่นะคะก็จะลงมาในเส้นทางที่แสดงผลทางหน้าจอว่าคำว่าสอบผ่านนะคะถ้าไม่ใช่ก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะแล้วจะแสดงผลคำว่าสอบตกนะคะแล้วก็จะสิ้นสุดการทำงานนะคะนั่นคือการ ขั้นตอนในการออกแบบโปรแกรมของเรานะคะ อ่าทีนี้ต่อไปมาดูในหน้า สามสิบห้า นะคะ มาถึงขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมแล้วนะคะ ในหน้านี้นะคะเดี๋ยว ครูจะอธิบายนะคะ การทำงานนะคะในการเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนโปรแกรมนะคะโดยการเขียนโปรแกรมออนไลน์นะคะ จากการเขียนโปรแกรมในหน้านี้กันนะคะ เมื่อเราทำการออกแบบโปรแกรมในหน้า สามสิบสี่ นะคะที่เป็นผังงานเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะต้องมาเขียนโปรแกรมนะคะะมาดูการทำงานของโปรแกรมนี้นะคะ คำสั่ง เมื่อลากคำสั่งนะคะลากบล็อกคำสั่งเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ when ธงเขียวคลิกนะคะะต่อไปในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะในขั้นตอนหมายเลขหนึ่งนะคะ โปรแกรมจะถามคะแนนเต็มถามให้ผู้กรอกนะคะกรอกคะแนนเต็มนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อกรอกคะแนนเต็มเสร็จแล้วนะคะ เก็บค่าคำตอบที่ผู้ใช้กรอกเนี่ยลงไปในตัวแปรที่ชื่อว่า full underscore score นะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของที่สองนะคะส่วนหมายเลขสองนะดูตามไปเลยนะคะ ให้ถามถามอีกค่ะถามให้ผู้ใช้กรอกนะคะกรอกคะแนนที่ได้คืออะไรนะคะะเมื่อ ผู้ใช้กรอกเสร็จนะคะเอาคำตอบที่ผู้ใช้กรอกเนี่ยลงไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า score นะคะสังเกตว่าเราจะต้องสร้างตัวแปรสองตัวแปรนั่นก็คือ full score คือตัวแปรคะแนนเต็มนะคะและตัวแปร score นะคะเพื่อเก็บคะแนนที่ได้นั่นเองนะคะ เมื่อรับค่าทั้งสองค่าและเก็บในตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนในการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะในส่วนบล็อกที่สามนะคะบล็อกของหมายเลขสามนะ ตรวจสอบเงื่อนไข if อ่ะถามก่อนนะคะครูถามว่า เราควรจะเลือกใช้ if else อ่ะ if then else หรือ if then นะมีสองกรณีถูกไหมคะกรณีที่สอบผ่านและสอบตกถ้าสอบผ่านให้โชว์ว่าสอบผ่านถ้าสอบตกให้โชว์ว่าสอบตกฉะนั้นในโปรแกรมนี้เราจะต้องใช้คำสั่งตรวจสอบแบบมีเงื่อนไขคือ if then และ else นั่นเอง นะคะะมาดูการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะลากบล็อกคำสั่ง if then else มานะคะจากนั้นให้ มีการตรวจสอบว่าถ้าคะแนนที่ได้มากกว่าคะแนนเต็มหารสอง หรืออ่าสังเกตว่าจะมีหรือตัวดำเนินการ or หรือเข้ามา อันนี้เราตรวจสอบแล้วว่าคะแนนที่ได้มากกว่าคะแนนเต็มหารสองหรือคะแนนที่ได้เท่ากับถูกไหมคะเพราะว่าจาก ในหน้าสามสิบสี่เนี่ยสังเกตว่าจะมี มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบนะคะ ทั้งคะแนนที่ได้มากกว่าคะแนนเต็มหารสองและคะแนนที่ได้เท่ากับคะแนนเต็มหารสองก็จะถือว่าผ่านนะคะ เด่นให้พูดคำว่าสอบผ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริงนะคะ จะต้องทำในกรณี else นะคะ ถ้าไม่เป็นจริงแล้วให้ทำโชว์ว่าสอบตกนั่นเอง นี่ก็คือโปรแกรมที่นักเรียนจะต้องนำไปเขียนในโปรแกรมออนไลน์นะคะ ในโปรแกรมเขียน Scratch ออนไลน์นะคะ อ่าทีนี้นะคะมาดูงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูเสร็จแล้วนะคะ ครูจะมีลิงก์เพื่อที่จะให้นักเรียนเขียนโปรแกรมออนไลน์นะคะ เขียนตามโจทย์ในหน้า สามสิบห้า นะคะ แต่ที่ครูจะเพิ่มไปก็คือให้ตัวละคร ให้ตัวละครนะคะ พูดชื่อของนักเรียนก่อนนะคะ ให้ตัวละครพูดชื่อของนักเรียนก่อนก่อนที่จะทำการถามคะแนนเต็มถามคะแนนที่ได้นะคะ แล้วก็ทำตามโปรแกรมนะคะ